หูอยู่ตรงนี้ กลัวเหรอ ฮะ กลัวดีดหูหรือไง เอามา ตีขาก็ได้นะ ตีขามันดีกว่า นี่ไง นี่ไง ตีมือ เอามือมา เอาหูมา นี่ พอจะดีดหูนี่กลัวเชียว ดีดหูได้ไหม หืม ก็ดื้ออ่ะ จะดีด เอามา เอาหูมา กลัวตายจริงนะมึง หยุด ไม่ต้องมามองมือ จะดีดจริงๆด้วย นะ เอามา เออ ดีดครั้งเดียว ก็น้ำเพชรพูดดื้ออ่ะ ดีดหูครั้งหนึ่ง เอามา หยุด หยุด นี่ หยุด ขอดีดหู ครั้งเดียวเอง ก็ทำโทษไง เอาไหม